สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ ให้ดูโมเดลตู้นะครับตัวใหม่เลยนะครับตัวใหม่เลยนะครับ ปี 2022 เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บหนึ่ง มันคือตู้ไฟเบอร์กลาสตัวใหม่นะครับผมที่เราจะเอามาทำเป็นตู้ล้างรถ หยอดเหรียญนะครับผมซึ่งเราก็ทำ มาหลายแบบแล้วเนาะ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น2สีนะครับหน้ากากสีเหลืองนะครับตัวโครงสร้างเป็นสีเขียวนะตัวนี้เป็นรุ่นเก่าเห็นไหมครับตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูข้างในนะครับผมก่อนอื่นนะครับต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าตู้ล้างรถหยอดเหรียญนี้ทีมงานของเรานะครับได้ทำการประกอบขึ้นมาเองนะครับเพื่อจำหน่ายนะครับนี่นะครับมีทั้งไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ซึ่งเป็นตู้แพ็กเกจนะครับแล้วก็จำหน่ายมาแล้วทั่วประเทศนะครับทุกที่ที่สั่งเราไปก็จะมีลูกค้าเยอะแยะนะครับนี่ข้างในก็จะเป็นตรงนี้เป็นตู้เก็บเหรียญนะครับ เพราะว่าตู้ตรงนี้เป็นตู้หยอดเหรียญเนาะ ในส่วนของชั้น2นะครับก็จะเป็นการจัดวางอุปกรณ์นะครับแล้วแต่เรานะครับว่าเรา จะสั่งตามออเดอร์หรือว่าเราจะทำเป็นตู้แพ็กเกจนะครับข้างล่างก็จะเป็นพวกน้ำยาโฟมก็ดีหรือว่าน้ำประปาสำหรับล้างรถก็ดีนะครับผม ซึ่งนะครับตัวโมเดลนี้นะครับก็ จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับสติกเกอร์เราก็ยังไม่ได้ออกแบบเนาะที่สำคัญนะครับ หูนะครับหูล็อกนะครับก็จะมี3จุดด้วยกันเป็นสเตนเลสทั้งหมดนะครับนี่ ที่ล็อกนะครับชั้นบนสุดนะครับ ล่างสุดนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นฝาล็อกนะครับผมจะไขยากนิดนึงนะครับก็ยากต่อการไขนะครับนี่แล้วก็เราเน้นสีเขียวนะครับสีเขียวเหนียวซับครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวนี้เป็นโมเดลที่อยู่หน้าบ้านเรานะครับก็รุ่นนี้ก็หน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับตู้กดน้ำหยอดเหรียญเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ส่วนของธุรกิจหยอดเหรียญทั้งหมดนะครับทำงาน24ชั่วโมงนะครับรับเงิน24ชั่วโมงนะครับ เครื่องนี้จะรับทั้งตังเหรียญและก็เงินแบงค์นะครับรับหมดเลยนะครับแล้วก็มีนี่นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อเบอร์นี้ได้นะครับก็เป็นเบอร์โทรของพวกเรานะครับผม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโมเดลอื่นนะครับ นี่ครับตัวโมเดลนี้ก็เป็นตู้เหล็กนะครับ ตู้เหล็กก็ใช้ เหล็กแผ่นนะครับ ปิดหน้านะครับ ก็ยัง สามารถใช้งานได้ 3-4 อย่างนะครับ 1 2 3 4 นะครับผมรับทั้งเงินเหรียญและเงินแบงค์เหมือนเดิมนะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็ ยังเป็นเบอร์โทรของเรานะครับ เพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับ wtwtech.com นะครับผมต่อไปเป็นตู้เล็กนะครับ ตู้เล็กก็คือตู้มินินะครับ ก็ตู้นี้มี4 channel 1 2 3 4 รับทั้งเงินเหรียญและไม่รับแบงค์นะครับ ตัวนี้รับสแกน QR code นะครับ ง่ายๆครับ เราก็กำหนดว่าเราอยากเสียตังค์กี่บาท นี่อยากล้างรถ 20 บาท 30 บาท แล้วก็กดนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ หลังจากนั้นตัวเครื่องนะครับผมก็จะ ประมวลนะครับ QR code ออกมานะครับผม เราก็ใช้วิธีสแกนจ่ายนะครับ ก็หักเงินผ่านบัญชีของเรานะครับผมนี่เป็นไงครับเดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตู้3 channel นะครับ ก็ยังรับ QR code เหมือนเดิมนะครับผม เราเน้นการใช้งานง่ายและสะดวกนะครับกับเพื่อนๆที่ต้องการใช้บริการนะครับ ข้างหลังเป็นตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆต้องเตรียมเหรียญนะครับ เริ่มต้นที่ 1 บาทก็ได้ ราคาขึ้นอยู่กับเราตั้งนะครับ ตอนนี้เครื่องพร้อมแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มกดปุ่มฉีดน้ำนะครับผมเราก็เอาปืนนะครับ มาเตรียมนะครับ ก็ปรับได้นะครับจะเอาบานจะเอาเส้นตรงนะครับลองฉีดเลยล้างรถเลยนะครับปุ๊บนี่เป็นไงครับ ฉีดให้รอบคันนะครับ ก็ให้สมกับเงินที่เราหยอดนะครับ เพื่อนๆสามารถหยอดเพิ่มได้นะครับ ถ้า 1 บาทไม่พอก็หยอด 2 บาท 3 บาท 5 บาทนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับรถ 1 คันก็ขั้นต่ำก็ประมาณ 10 บาทนะครับ แต่ว่าแล้วแต่เราจะบริหารเนาะตอนนี้ฉีดให้ได้รอบคันนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการฉีดโฟมครับเพื่อนๆ นี่เป็นไง ฉีดโฟมนะครับ โฟมของเรานะครับก็จะเป็นฟองนุ่มนะครับ ฉีดให้รอบคันเลยนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ใช้ผ้าหรือว่าฟองน้ำถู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 เช็ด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 ให้เหมือนกับที่เราไปจ้างเขาล้างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ลูกค้าของเราก็จะชอบมากนะครับ เล่นน้ำนี่ชอบนักแลนะครับผม <laughs> ทั้งรถกระบะรถยนต์รถเก๋งรถบรรทุกรถทงรถไถก็มาใช้บริการ ตู้ล้างรถหยอดเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่นะครับ มีโครงสร้างก็สามารถทำได้นะครับ ติดต่อเรานะครับผม หลังจากนั้นนะครับที่เราเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วล้างน้ำให้สะอาดนี่เราก็จะได้รถใหม่นะครับ ในอัตราที่ถูกกว่าไปจ้างเขาล้างหลายร้อยเลยใช่ไหมครับ นี่นะครับ เพื่อนๆสนใจก็สามารถติดต่อเรานะครับ นี่ที่สำคัญนี่ครับวัยรุ่นชอบนะครับ นี่นักเรียนน้องๆนักเรียนเลิกเรียนมาจะกลับบ้านนะครับ ก็มาใช้บริการนะครับ อย่างน้อย ล้างรถอวดสาวก็ยังดีนะครับผมเพื่อนสนใจก็สามารถติดต่อธุรกิจผ่าน www WTW Tech วงตะวันเทคโนโลยีนะครับ หรือ Facebook วงตะวันเทคโนโลยี หรืออีสาน vending ก็ได้นะครับ ที่สำคัญ 0885757680 ให้คำตอบท่านได้ครับ